อรุณสวัสดิ์ยามมื้อเช้าจ้า พี่น้องจ้า แสดงว่ามื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีเนาะค่ะเนาะ นี่มีเต่าน้อย พี่น้องเห็นเต่าน้อยอยู่หน้าบ้านนี่ค่ะ ปกตินางภาก็เห็นแต่เต่าตัวใหญ่ๆเด้ บ่เห็นตัวน้อยตาแพงตาแพงจั่งซี้นะพี่น้องจ้า นี่เลยสิไปเฮ็ดงานแล้วนะคะ ถึงเวลาเฮ็ดงานแล้ว แต่ว่ามื้อนี้นางภาสิพาเด็กน้อยเนี่ย ไปเวียนเทียนที่วัดนะคะ เป็นการสืบสานวัฒนธรรมประเพณีนะคะ เกี่ยวกับวันเข้าพรรษานะคะ นี่เลยสับเสร็จมาวัดเรียบร้อยแล้ว พาเวียนเทียนเรียบร้อยแล้วกลับบ้านพี่น้องจะได้เวลากลับบ้านแล้วห้าโมงแล้วเนาะค่ะ พุ้นนะ ตั้งคือมืออยู่เมฆก้อนใหญ่ลอยต่ำดำหนาเพิ่นว่า มาบ้านปุ๊บได้ของฝากค่ะ นี่เลยจ้า นางภาไปตลาดหนองกี่มื้อนั้นนี่ ซื้อมาแล้วพี่น้องนี่แหละ ได้ส่ำนี้ แต่ว่าอันในกะต่านั่นปู่อยู่เสิงสางเอามาให้จ้า ก่อนแก้วก่อนคำก็ไปปั่นนาให้เพิ่น เพิ่นบอกว่าจั่งใดเกาะ ปั่นสามสิบนาทีล้างสามชั่วโมงว่าซั่น นึ่งออกมาแล้วค่ะ มาเด้อค่ะ นึ่งข้าวโพด แล้วก็นึ่งมันแก้วหรือมันเทศแซ่บๆจ้า นี่สีนี่บ่เคยกินจักเทื่อ ซิมสีนี่เบิ่งก่อนเด้อค่ะพี่น้องจ๋า เพิ่นสิออกเป็นแบบนึ่งออกมาแล้วเป็นสีไข่ๆนิดนึง นี่เลย หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบค่ะ แซ่บๆมาเด้อค่ะเด้อ พอดีล่ะ มื้ออื่นเข้าพรรษา บ่เชิงว่าเข้าพรรษาค่ะ เป็นวันอาสาฬหบูชานะคะ ก่อนเข้าพรรษาหนึ่งวันนะคะ นี่เฮาสิมาเฮ็ดดอกไม้ค่ะ ไปบูชาถวายองค์พระที่วัดกันจ้านะคะ นี่เลย อุปกรณ์นะคะก็สิมีดอกพุดบ่บานได้นะคะ นี่เลยก็สิมีดอกสามปีนะคะ พันใส่แกนไม้นะคะ ด้วยเชือกนะคะ นี่ พันให้แน่นนะคะ แล้วก็ใส่ดอกพุดนะคะ พันรอบดอกสามปีนี้ไว้ หรือดอกบานไม่รู้โรยนะคะ พันอ้อมอ้อมอ้อมไว้ค่ะ ก็จะได้ดอกไม้สวยๆนะคะ เป็นดอกไม้ที่ว่าเฮาประกอบเอานะคะ ให้มีสีสันมากขึ้นนะคะ นี่สวยๆจ้า เฮ็ดหลายๆดอกเด้อค่ะเด้อ จั่งสิได้งามๆ นี่อันนี้ก็บ่ต้องใส่แกนไม้แล้วนะคะ เอาดอกสามปีหรือว่าดอกบานไม่รู้โรยนี่ที่เฮาตัดเนี่ยมีก้านเพิ่นพร้อมนะคะ แล้วก็เอาดอกพุดไม่บานนะคะ มาแซมเข้าไป แซมให้เป็นวงกลมนะคะ เวลาใส่ดอกพุดนี่ก็แซมเข้าไปแล้วเฮาก็ใส่ด้ายนะคะ พันรอบนะคะ เพื่อบ่ให้หลุดจากแกนของดอกบานไม่รู้โรยนะคะ นี่พันให้ พัน เวลาพันนี่ เวลาเอาดอกพุดใส่นี่ เฮาก็พันพร้อมนะคะ พันให้ติดกับแกนของดอกบานไม่รู้โรยนะคะ นี่สวยๆเลยค่ะ แล้วก็มาประกอบกันค่ะ ให้มันเป็นหลายๆดอกเนาะค่ะเนาะ เพิ่มสีสันอีกแบบหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เป็นการเอาดอกไม้ที่อยู่ตามบ้านเฮาเนาะค่ะ มาประกอบเป็นช่อดอกไม้เพื่อไปถวายองค์พระพุทธรูปที่บ้านหรือว่าที่วัดก็ได้ค่ะ นี่นะคะ อันนี้นางภาใส่ดอกอินทผวานะคะ ดอกไม้ตามบ้านเฮาขาวๆเนาะค่ะ ในการพันก็คือ พันติดกับแกนไม้นะคะ ที่เราพันดอกสามปีหรือดอกบ่รู้โรยนี่ แล้วก็ใส่ดอกพุดเนี่ย พันรอบดอกสามปีนะคะ ให้เป็นดอกไม้สวยๆค่ะ เด่นตาขึ้นมานะคะ อันนี้ก็สิเป็นดอกอินทผวานะคะ ทำเป็นช่อก่อนนะคะ นี่เลยสวยๆค่ะ แล้วเราก็ประดับไปด้วยใบเตยนะคะ เตยหอมนะคะ นี่ได้แล้วค่ะ วิธีทำปิดตรงก้านนะคะ เพื่อสิปิดเศษด้ายนะคะ หรือด้ายที่เฮาเฮ็ดเนี่ย ปิดไว้นะคะ เพื่อให้มันดูงามตาก็ใส่ใบเตยนะคะ เอาใบยาวๆหน่อยนะคะ ตัดแกนออกนะคะ เอาแต่ใบนะคะ ตัดช่วงแกน แกน แกนของใบเตยนี่ทิ้งนะคะ เอาแต่เฉพาะส่วนใบ ตัดปลายให้แหลมนะคะ เสียบเข้าไปค่ะ แล้วก็ให้ ให้ ให้ติดนะคะ ให้ติดกับช่อเลย นี่ แล้วก็วนนะคะ พัน พัน พันตรงก้านช่อนะคะ เพื่อ เพื่อเฮาสิปิดเศษด้ายนะคะ แล้วก็จับถนัดมือเวลาที่ถือก็จะดูสวยงามด้วยนะคะ อันนี้เป็นช่อแล้วนะคะ เป็นช่อดอกไม้ถวายพระนะคะ ในวันสำคัญต่างๆ หรือว่าเป็นช่วงเข้าพรรษาเนาะค่ะเนาะ สวยๆค่ะ นี่เลย นี่นะคะ อันนี้เป็นรายละเอียด เราเก็บรายละเอียดไว้นะคะ เพื่อบ่ให้เห็นเศษด้าย สวยไหมคะ งามๆเลย